ต้อนรับเข้าสู่ช่อง RyuSoulArk อยู่ผมนะครับริวแล้วก็วันนี้ผมอยู่กับเพื่อนในเกมบับไอเกม เฮ้ยเอ้ยวันนี้อยู่กับฮันเพื่อนผมแล้วก็นรเบศบุญชูนะฮะ เฮ้ยฮันไหนบอกดิเกมนี้สนุกตรงไหน ฮันรีวิวฮันรีวิวหน่อยฮัน
เกมมันดีครับเกมดีครับเดี๋ยวไปหัว
เบสกดพร้อมเบสกดพร้อม
ตกกดพร้อมเลยไปเลยใช่ไหม อ่า
วันนี้อาจจะไม่ได้อัดนานอัดนิดหน่อยอัดนิดหน่อย
ครับปกติไปก็ปิดซีน เฮียโดนรถเวลไอ้กูด้วยเฮียแม่งจริงๆ
รถเวลดีเพราะว่าไอเบสมันเล่นไม่ถึงไหนอีกอย่างไอฮันรหัสพวกเราสองคนคือรหัสซื้อนะเว้ยเพื่อนอย่าลืม
แต่ไม่เป็นไรเว้ยไฟเว้ยเฮียรถเวลไอ้สัตว์กูเวลกูเหลือเวล15พวกมึงเลเวล5กับ9อะนะ มีมันส่งจัสติส มีจัสติสด้วยไอ้เฮียแม่งเจอตัวน่ารำคาญ
กูได้บัฟจากแมวที่มานั่งข้างกูแล้ว ในตอนนี้นะเราเจอกันดั้มยูเอ้ยไม่ใช่ยูนิคอร์น ฟินิกนะฮะไอ้ฝั่งกูมีอะไรบ้างนะฮะไอ้ฝั่งไอ้มีตัวอะไรบ้างฮันไหนรีวิวสิ
ミッション開始だ。
คือนกมันจะเป็นนกด้วยไอ้เฮีย
準備はいいな。
どうやら最後まで剣を収めるつもりはないのですわね。
แป๊บขอเวลาแป๊บขอเวลาลดเสียงเกมก่อนนิดนึง
ไอ้ตัวตัดว่ะเฮียนี่หว่า
โอเคเรียบร้อยแล้ว
มันไม่เก่งจริงๆกัน
動きを止める。
เฮียมันเล่นหนังด้วย
浅い。
เริ่มกลางแล้ว มันแปลงร่างแล้ว
วัด เฮ้ย2-1ไอ้เหี้ยหมา
เรียกหมาหมู
浅い。動きを止める。
เออโดนแล้ว ตายแล้วแตก เอาถึงเวลาแล้วบาบาทอสออกลง
俺の命はオルガにもらった。なら、そうだ、決まってる。
เรียนรู้ปัด โอ้โดนตัด
へえ、まだ生き
โดนตีหลังโดยเย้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  ได้
เฮ้ย พี่นี่โคตรเก่งเลยอีสวน ยิงเลย
オルガの言葉はまだ生きてる。
เที่ยวจากไหนวะ
なら、俺は全力でそれをやる。
เออ
しつこいな。
เออเออพี่ดอมพี่ดอม บินเหรอเพื่อนบินแล้วโอ้ย โอ้ไม่เพื่อนแตก
へえ、まだ生きてる。まあ、俺には意味なんて。
โอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ยมานี่
オルガがくれた意味がある。
ลอยแล้ว
ยังไม่คุ้มโลกกูเหี้ยอะไรเนี่ย
オルガの言葉はまだ生きてる。
ว้า
อ่า
มาแล้วบินแล้วบินโฉบเลยบินแทน
俺は全力でそれをやる。
ここまで
เลย
足手まといになるわけにはいかないわ。
อะไรวะน่ะ โดนอะไรเมื่อกี้
まだ装甲が持ってくれるはず。
โอ้สัมปัญญาสัมปัญญาเอ้ย ไม่ใช่สัมปัญญาดีกว่า
見てなさい。
ภาพ โดนอะไรโดนอะไร หมดรอ โอ้สีสีโด
เออเออดับเบิลโอ
そこよ。
ดับเบิลโอดับเบิลโอดับเบิลโอ
この程度ならまだ動けるわ。
โอ้กูโดนดับเบิลโอเลยล่ะ เบสเบสจะตายเยอะเบส นี่ขนาดมาคนเดียวนะเว้ยเบส
機体がもう持たない。
ตายแล้ว
そこよ。大丈夫。
เกือบตายแล้ว เบสเบสระวังเบส
ここまで足手まといになるわけにはいかないわ。
แพ้ ดันแพ้ตาหน้าอมใหม่
ก็ตีเก่งสายฟ้าเหี้ยตีลูกบอลกลับไปให้
เออ
กูอุตส่าห์เซฟชีวิตตั้งนานแล้วกูยืนปาสตันให้ไหมอ่ะ
泣いて。
แม่ง ท้อแล้วท้อท้อท้อ โจเร็ว <coughs> มาเดี๋ยวจัดทีมแป๊บ
เอาล่ะได้เวลาเลือกตีหนูแล้วไอ้เหี้ยไม่เอาละฟินิกกูไม่เอาฟินิกละ
อย่าบอกเจ้าสับปัญญา
กูไม่เอาสปัญญาด้วยเหรอ
เอาละพร้อมละพร้อมละพร้อมละ ต้องอันนี้ต้องด่าน Final Blood ไปต้อง ด่านจากภาค Final Blood เท่านั้น
โอเคเลยแล้วเลยแล้ว
ไปเลยพร้อมแล้ว
เป็นอัศวินนะ สวินเนาะ ไอ้ยูฟิลที่มาสัตว์ไหน ไอ้เปิดตัวอะไร
เท่าเทียมไงเพื่อนรักเท่าเทียมไงเท่าเทียมนี่ แค่กูเกิดได้สองรอบแค่นั้นเอง เฮ้ยกูเป็นถึงมิตอนนี้กูเป็นถึง มิคาสกิออกัสเลยนะเว้ย
ออกัสเสือกูเอสดีกันดั้มไปนะ
มิคาสกิออกัส
เฮีย
มิคาสกิออกัส
นี่ กันดั้มในโลกเป็นสีนะเฮียนี่กันดั้มไปต่างโลกแล้วเว้ย
มันถึงยุคสมัยที่กันดั้มโผล่ไปต่างโลกแล้ว
เออเว้ยไอ้เฮียกดกันดั้มกูโผล่ไปต่างโลกเรียบร้อยแล้วสู้เจ้าป่า
三日月オーガス、ガンダムバルバトス・ルプスレクス。行くぞ。
勝敗を決めるのはスピードです。敵の増援に包囲される前に行きます。
โอ้เปิด
โอ้ยมัน burst กูแล้ว
เออจะติด
หาเสียบ
แล้วโดน
โดนช็อตเลยนะ
สู้ไม่ได้เลย
しつこいな。オルガの言葉はまだ生きてる。
โอ้หมาโมเสียงหมาโมแต่
なら、俺は全力でそれをやる。
มีการสกิลกันเลยเว้ย เฮ้ยยูนิคอร์นยูนิคอร์น ดีที่ไม่ใช่ยูนิคอร์น full burst
へえ、まだ生きてる。捕まえた。
เล่น เล่นไม่ได้เลย กูโล กูไม่นะโล
ออกกลับสิ โดนเลยโอ้ยโดนแล้วโดนมันได้แล้ว ยิง เลย โอ้ยโดนได้แล้วโดน มี burst mode เลย
バルバトス、俺には意味なんてない。
โดนโอ้ยโดนเล่นแล้วโดนเล่นแล้ว
オルガがくれた意味がある。
กูเหลือหนึ่งไม่ตาย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ไหวแล้วมึงต้องตาย
เหลือหนึ่งไม่ตาย เฮีย
เอาล่ะถึงเวลาตายแล้วนะท่านผู้ชมถึงเวลาตายแล้ว ลัง burst mode ตอนนี้ เฮ้ยทำอะไรเด็กอย่าทำเด็กแหละ
オルガの言葉はまだ生きてる。なら、俺は全力でそれをやる。
เลือก
壊れたら何度だって直す。
มาก
だから前に出るんだ。
เป็นอะไรตัว ไหม
でも、この勝つのは俺たちだ。
รู้แล้วมา บินแล้ว
โอ้โหโดนตันจากไหนวะเฮ้ยเอง
ไม่เอาสับปัญญามาไม่ได้ ดีที่เขาไม่ได้เอาสับปัญญามานะท่านผู้ชมนะ สับปัญญาตัวโกง
ちょうどいいハンデだ。
โดนแล้วโดนแล้วโดนเลยแล้วโอ้ยโอ้ยโดนเลยแล้วโอ้ย
มันกากาตกมา ไม่โดน
たまんねえぜ
ไอ้เหี้ย
このバトル。
ไอ้ใหม่มันจะยิงเพื่อนไอ้ใหม่ไม่ยิงเพื่อน
โอ้ย
でも、この程度なら。
เดี๋ยวหน่อย
มันไม่ใช่สับปัญญา สับปัญญาเฟกเลยอ่ะ
この程度の戦いでお互い死ねんな。
เตะกลับไปให้เลย คือแน่ คือแน่
逃がしはしない。我ながらよくやっている方だとは思うが、しかし。
วิ่งมาไอ้ใหม่ พี่เพื่อนตายแล้ว
รู้แล้ว โอ้ย
คือให้เลย
ระเบิดเลย
เลย ไป เลย ไปคือเนี่ย
我ながらよくやっている方だとは思うが、
เบสเกมนี้ห้ามตายนะเบส
しかし。
มาละมันมาละ
逃がしはしない。
ตั้งโลแล้วตัวเจ้าฮะตั้งโลแล้ว
ไอ้นี่ไม่จับลากอีกแล้ว โคตรดีว่ะกูเลือกเหลือหนึ่งกูตายผมเป็นคน
เฮ้ย
ไอ้น้อง
我ながらよくやっている方だとは思うが、しかし。
ผมเลือดเหลือหนึ่งยังไม่ตายตายแล้ว
ไม่ลงเว้ยไอ้เหี้ยไม่ลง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  ยังไงก็ต้องลงมา
<laughs> เกือบตาย โอ้ย เอาแตก
やむを得ん。この戦域から離脱する。
เอ้ยมันใหม่โดนยิงตาย
ไม่เบสเขาไม่ได้โดนยิงตายเบส
เอ้ยไม่ ไม่
โดนชนนี่
ไม่ ไม่มึงโดนเพื่อนมึงยิงตายว่ะ
今日はうまく。
ใช่เหรอเอาดีๆกูโดน
เออ
นี่กูโดนไอ้เบสยิงตายอะ
เออเว้ยเมื่อกี้กูพุ่งผ่านมึงไปเว้ยแต่เมื่อกี้ข้างหลังไอ้ ข้างหลังยิงมา
เอาแล้วโดนแล้วโดนยิงแตกเลย
เออเป็นไรไหมโดนเพื่อนตัวเองยิงตาย
เออโดนเพื่อนตัวเองยิงแตกเลย
เฮ้ยอยากลองเล่นตัวนี้มานานแล้วไหม
ตัวเลย
เนี่ยเดี๋ยว แต่ตายแค่มา
เบสเบสเบสกดเลยเบสกดพร้อมเลยเบส
เดี๋ยว อยากลองเล่นตัวนี้นะ
อืม หาดาบหน่อย อันนี้
มีมากก็ดี
เป็นถึงมิสออกัสเลยนะเว้ยตัวอะไรเนี่ย เวลหนึ่งด้วย
เรียกว่าโชกุนไอ้เหี้ย
นี่คือศึกระหว่างการต่อสู้ของเวล25ที่เพิ่งเล่นได้เมื่อวาน
เพิ่งซื้อเมื่อวาน
เพิ่งได้เมื่อวานแล้วก็เพิ่งซื้อเมื่อวานเลยเพิ่งได้เล่นอ่ะเพิ่งเล่นแล้วก็ได้ซื้อเลย อยากได้บาบาทอสอ่ะ
เอ
หมดตูดหมดตัวไป100ได้คุ้มค่าแต่ไม่รู้ว่าจะได้เล่นจนจบหรือเปล่า
จะโดนบาบาโรสตีเกียบใช่ไหมวะ
ไม่รู้
三日月オーガス、ガンダムバルバトス・ルプスレクス。
เบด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 อย่า
行くぞ。
戦闘配備って
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเอาบาบาทอสให้แม่งก่อนไอ้
戦いになるんですよ。
ฮานันฆ่าอะไรฆ่าอะไร ฆ่ากูเลยฆ่ากูเลยไอ้เบดเบดเบดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันฆ่ากูให้มันฆ่ากู ให้มันฆ่ากูให้มันฆ่ากู เอ้ยเบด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 ปล่อยเบดเบดเบดปล่อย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 
ตัดตัดโคตรนานเลย
เบดปล่อยให้มันฆ่ากูเดี๋ยวกูจะเอาตัวเวลหนึ่งมาเล่นกับมัน ไอ้ฆ่ากูฆ่ากูฆ่ากูเลยฆ่ากูเลย
จังแก
ฆ่ากู เฮ้ยพูดจริงๆเนี่ยฆ่ากูเดี๋ยวนี้
ได้
เฮ้ยมันหนีเป็นกันดั้มไปแล้ว กูบอกให้ฆ่ากูเดี๋ยวนี้ บอกฆ่ากู
เรียบร้อย ตาย
オルガの言葉はまだ生きてる。なら、俺は全力でそれをやる。
กัปตันฮุกมาแล้วเนาะ
ไอ้ไปดิฟไอ้กันไป
จาน มา
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยโดนแล้วบินเลย
ตันคู่เลย
โดนแล้ว
へえ、まだ生きてる。
ไม่ได้
ทำไมปัน
しつこいな。捕まえた。へえ、まだかい。まだ止まれない。バルバドス俺には意味なんてない。オルガ
อ้า
は意味がある。
เฮ้ยปล่อยเลย โอเค เอาละถึงเวลาเอาตัวเวลหนึ่งไปสู้แล้ว
これは、あの時の。俺はやるよ、オルガ。
โอ้ยลอย
โดน เอ้า
โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โอ้ยเออ
じゃあ、
อย่างนี้อย่าบอกนะสับปัญญาน่ะ
そろそろ終わりにしようか。
หรือเปล่าวะน่ะไม่ใช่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 สับปัญญา
ยาว
わかる。わかった。
กันแล้วยังตาย โดนกัดสกิลเยี่ยงมันยิงไม่โดนยิงไม่ออก โอ้ ปากโลกกลางหลัง
โอ้ยโดนโดนโดน
โดนอีกแล้ว
แตก
壊れたら何度だって直す。だから前に出るんだ。
ちょうどいいハンデだ。
勝つのは俺だ。
たまんねえぜこのバトル。
เอาตายเองเลย
บินเลย บินโฉบบินโฉบ
กัปตันฮุกมาแล้ว
これなら。
เอาโดนยกเอาโดนต่อโดนเลย
でも
เอา
この程度なら。
โดนตัวหลังเว้ย
どうだ。
มีคนด้านหลังเลยเว้ย แต่ผมการก่อนได้ไหม
การกูงั้นเหรอ
このバトル。
ไปอยู่ ยิงเพื่อนตัวเองแล้ว
そこ。これなら。僕のビルドストライクが。
แตก
この程度の戦いで
วิ่งว่ามึงวิ่งว่าวะ ไอ้เหี้ยแม่งคิว
お互い死ねんな。
เกือบแค่
我ながらよくやっている方だとは思うが。
เรียบร้อย ได้ปกคลิปแล้ว ภาพแตก
戦いは終わりましたのね。
โอเค มันเหมาะสมกับถึงเวลาเรียบร้อยแล้ว เอาล่ะทุกคนนะยินดีต้อน อะไรมันเหมาะสมกับเวลาแล้วก็ขอบคุณสำหรับการดูคลิปนี้แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วก็ จำไว้นะฮะไอฮานเป็นคนอ้วนนะครับเจอกันครับไว้เจอกันใหม่แล้วก็ระวังโดนเกย์นะครับ